ธกสและยันมาเตรียมเปิดสนามรับฤดูกาลใหม่ ให้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เยาวชนชั้นป หก ลูกหลานเกษตรกรไทย เข้าร่วมคัดตัวเพื่อรับทุนการศึกษากว่า หนึ่ง ล้านบาท กับโครงการสานฝันต้นกล้ากีฬาชุมชนปี เก้า ร่วมฝึกฟุตบอลโดยโค้ชมือเก๋าจากสโมสรฟุตบอลเซเรโซโอซาก้าและสโมสรฟุตบอล บี จี ปทุมยูไนเต็ดแถมใครเก่งใครเจ๋งมีลุ้นติดทีมเยาวชนของสโมสรด้วยซีซั่นนี้พลาดไม่ได้สักสนามผมบิ๊กจ๊ะคอนเฟิร์ม ร่วมสานฝันโดยธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ยันมา เอส พี มูลนิธิยามาโอกะประเทศญี่ปุ่น สถาบันฝึกสอนฟุตบอลยามาโอกะฮานาสกะประเทศไทย
Yanmar.